ลองไปว่าอยากรู้ว่ามีอะไร
ฮะ เฮ้เฮ้
ดูว่าไม่ไปดี
อะไรตามมันก็ได้
อะไร โอ้ พี่ไปนี่เลยเหรอ
มันมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่ะอยากรู้ว่ามันมีอะไรแต่คนน่าจะลงเยอะ
น่าสนใจ งั้นเราไม่ไปไหม
คนน่าจะลงเยอะชาวฮอกอะ
ผมปอดด้วยพี่ จริงไหมเนี่ยลงจริงเหรอ
ลองดูสักตาไม่เป็นไรหรอก
โอ้
เวลาเหลือเยอะ
ไป ตายก็เริ่มใหม่ไงเลย
ยังไม่เคยไปเลยลองดูสักตาเติร์ก
<laughs>
หมดแล้วเนี่ยคนจะหมดแล้วเติร์กดูเหลือ20 กว่าคนแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เมื่อกี้ ลงนี้หมดเลย
เดี๋ยวเกมเนี้ยผมกลัวว่าเกมเนี้ยมันจะกลายเป็นเกมผีซะก่อน เฮ้ยเฮ้ยออกเขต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 อ๋ออ๋อโอ้ยโอ้ย อะไรวะเกมนี้ พี่มีวะมีเยอะมาก
ไปดีเนาะ
ไปใช่ไหมสรุปยังไงก็ไปใช่ไหม
ใช่
ลงไม่ถึงวะ
ลงไหนลงไหนกัน
พี่ถึงวะ
ผมก็ถึงนะผมถึงนะ ผมถึงนะผมถึงนะ ถึงแก่กรรมแล้วนะถึงแก่กรรมแล้ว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 
พี่หลีพี่หลีอยู่ไม่ถ่ายแล้ว พี่ตายไกลเหรอ
เฮ้ย แม่งโคตรตุกอะแม่งโคตรกระตุกอะ
พี่เนียนๆอยู่พี่เนียนๆอยู่
ไอ้เหี้ย จะลงมาช่วยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลยกู
ไม่มีใครเห็นกูไม่มีใครเห็นกู ดีมากเตอร์ ดีเตอร์
อย่าพึ่งพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทนตายก่อนพี่เบสแล้วไอยพี่เบสตายก่อนพี่แทนไอยพี่เบสน็อกก่อนพี่แทนแล้วอะไรวะเนี่ยแล้ว
ไม่มาละมันวิ่งหนีไปไกลมากกว่าเดิมเรื่อยๆ
เติร์กอยู่ไว้อย่าเพิ่งตายเติร์ก
โทษ ได้ผมอยู่
ไปเลยวิ่งฟาร์มเลยฟาร์มเลยแถวนั้นน่ะมันมีของให้ฟาร์มอยู่
ผมอยู่ ผมเพิ่ง
มันไม่มีซอมบี้เลย
มีคนเพิ่งวิ่งผ่านผมไปเมื่อกี้
ฟาร์มดักแดกแม่งเลย
เออไม่ เห็นมีซอมบี้เลย
เออ
มีมันวิ่งอยู่ข้างล่างไงมันวิ่งอยู่อะในเรือเต็มเลยเมื่อกี้
เราฆ่าซอมบี้ได้เลยวะ
เออ
ได้แล้วค่าซอมบี้ได้
พี่ผม
มี quest ให้ทำ
พี่ครับ
นะ
โอ้ไอสัตว์กูนึกว่ากูเป็นผี <laughs> พี่เมื่อกี้แม่งวิ่งผ่านผมแม่งมองไม่เห็นผมเว้ย ชิบหายตกใจหมดเลย
มาตาต่อไปเอาจริงละจะได้มีคลิปไปลงกับเขาบ้าง
เออดี
โอ้ยเหี้ยยิงหัวแตกเลยสัตว์
let's go
จะได้เชิญชายเขาบ้าง
โหดจังวะ
เออแม่งเอ้ยแล้วทำไมโล่งเงี้ย ปลาแบบจีเนียส วิว โอ้ยโดนด้วย
เฮ้ย อย่างกระโป
เฮ้ย เฮ้ยหมัดต่อหมัดตาต่อตาฟันต่อฟัน เอื้อ
โอ้โห ได้ยิง
ไปถึงตาผมแล้ว
เอ้ยเฮีย
โอ้โห ผมเชื่อว่าทุกคนตายเงี้ยมันเป็นเหตุผลทำให้ผมมีชีวิตรอดต่อไป
เห็นเลย เห็นได้ไงวะ
อุ้ย
เฮ้ย
ยิงเติร์กยิงเลย
โอ้โหแม่งโขกแม่งโขกแม่งโขกผมเอ้ยผมยิงแล้วเมื่อกี้
บอกให้ยิง อ๋อ
<laughs> ยิงไม่โดน
เกมนี้ปืนแม่
มา ตาต่อไปเดี๋ยว
งกระแทกแรงยิ่งเลยปืนยาว
ตาต่อไปเบอร์เกอร์ทาวผมต้องเข้า ปะตะปะตอปะตอปะตอปะกลายเป็นลูกปะตอปะตะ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  ปะตะเกิดในพวกพี่เลยแบบสร้างสถานการณ์ แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเอาหมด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 แม็กหมด เยี่ยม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  อย่างงี้สิ
พี่ว่าเราไม่ต้องสร้างสถานการณ์หรอกเพราะว่าเกมนี้สถานการณ์จะมาหาเราเชียร์
<laughs> Let's go พลทหารทั้งหลายเรากำลังจะออกรบภายในหนึ่ง <laughs> ยังไม่ทันดับภาษาเลยแม่งหนึ่งละ วงเป็นไงโอ้ยวงก็ดี แดกไปครึ่งหนึ่งอะ
ผมก็ดี
<laughs> แดกกินไปครึ่งหนึ่ง <laughs> วงก็กินไปครึ่งหนึ่งอะ
ไม่ต้องขยับไปไหนแล้ว
เราจะลงไหนพี่ โอ้ my god ตรงนี้อ่ะ รับทราบ รายงานสถานการณ์ตอนนี้เรากำลังจะถึงเป้าหมายภายในเวลา10 วินาที ขอให้จ่าเบสและหมูแทนเตรียมตัวให้พร้อม
9 8
โอ้โหพูด10เป็นชาติแล้วเพิ่งนับ
7 5 4 3 2 1อีเจ็ก
<laughs> แล้วทำไมเลขท้ายๆมันเลขนับจังวะ
มันจะเลยแล้วไง
ตอนนี้พวกผมได้ทำการออกตัว
แล้วพี่เบสไปไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเพียบเลยเพียบเลย
โอ้โห เปลี่ยนที่ไหมครับหมูแทน
คิดขั้นแล้ว
หมูแทนนะฮะ
คิดขั้นแล้ว
หมูแทนนะครับโคตรเยอะเลยหมูแทน หมูแทน ได้แล้วผมได้ปืนสร้างสถานการณ์ผมละ มาผมสร้างสถานการณ์ให้
มุ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ลูกซองไอ้เหี้ย
เหี้ยจ่าแทนไปแล้วหนึ่ง
นี่ทำไมลูกซอง ยิงโดนหัวเลยไงวะนัดเดียวร่วงปกติลูกซองเกมนี้มันยิงนัดเดียวไม่ลง
ไอตัวลูกซองอยู่ไหนจ่าแถมไอ้จ่าเบ็ด
บ้านเนี่ย
อันนี้
เฮ้ยมี
เออ
เอ้ยเข้าไปแล้วโอ้โหยิงไม่ทันว่ะ
บ้านนั้นนะ บ้านหน้าแชร์นะ
บนหลังคา
ไอตัวผู้หญิง
เคลียร์ทางแล้ว ใจเย็น
อุ้ย ผมโดนแล้ว ไอ้
โดนแล้ว
ไอ้ ไอ้เอ้ย จนเครียด
คิดไปตั้ง
กินเหล้า ผมโดนจับอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหมีการ์ตูนให้ดูด้วย
เฮ้ยมันต่อยยังไงให้โดนอ่ะมีต่อยมาตั้งใจแล้วอ่ะ
โอ้โห
ดูเดือดจัง
มีให้แค่เท่านี้กูเล่นได้เท่านี้ ไม่เก่งมากมายดังใครเขามี
เอ้ยเฮียเดี๋ยว What is this
เจอดีดีสบูเข้าไปไม่ได้เลย
โอ้ยเฮียแม่งดิดมูฟเฮียอะไรแม่งกระโดดยิงกระโดดแล้วกระโดดอีกอ่ะ
โคตรอย่างหนัง โคตรหนังโคตรหนังผมแม่งโคตรหนัง
โอ้ยเอ้ย
ซาโยฮาโรฮาเลตาอาปุโตมันโต อากาโกดิชิเนอันโดฮาโกโรอัน
โอ้ย ไอสัตว์เกมนี้แม่งเริ่มเหมือนเคาน์เตอร์ขึ้นทุกทีเลยไอ้เฮีย
ครับเตอ
ไอสัตว์กระโดดยิงก็ได้ไอ้เฮีย
งั้นสักพักพี่ก็ต้องใช้ AK เล็งตีนอ่ะถึงจะโดนหัว เกมนี้ก็จะไม่มีเล็งเขาจะเอาเล็งออก Monster University คือสถาบันอัน
กูอยู่นี่หาใคร
ภูมิใจ ก็สุนสนวย
แล้วกดเลย
ฮะ
กดเลยอันเนี้ย ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นอันนี้พี่มาร์กอะรอชูพี่เบส
บอลตี้ใช่ปะ
เดี๋ยวเขาก็ยิงกัน
ได้
กดไว้ให้คนอื่นยิงไม่ได้ยิงเองนะ
เดี๋ยวผมโดดไปกดให้มันเฮ้ยผมได้ปืนสร้างสถานการณ์อีกอะ
แล้วพี่กดเอง
แต่ตาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้
ไกลอยู่ฮะ
ตาเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้สร้างสถานการณ์ แสดงว่าแถวนี้ไม่มีเลยอะ
ไม่แน่หรอกบอลตี้มันไม่ได้เลือกจากคนที่ใกล้ที่สุดนะมัน
เลือกจากอะไร คนหล่อเท่
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่มั้ง
น่าจะวัดจากปริมาณคนปริมาณอะไรที่มันพอกันอยู่พอกัน
อืม พี่พูดจริงไหมเนี่ย
เดา
<laughs>
ทำไม
เลิกได้แล้ว
เออโอเคโอเคเดี๋ยวผมร่อนไปเดี๋ยวผมร่อนไป
ทำไมกูถึง ตอนดอยขนาดนี้
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ
เรา พอไปเล่นคู่กูก็จะโหดๆเลย
ตื้อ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 
เย่เก็บแล้ว
เฮ้ยทำไมผมซื้อพี่เบสไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะไม่เก็บตังค์อ่ะเก็บตังค์ก่อนดิ
นี่เก็บตังค์ยัง โอ้โห
เก็บแล้วอ๋อเฮ้ยยังไม่เก็บหรอวะอะไรวะเฮ้ยผมเมาแล้วพี่ผมเมา
อะไรของ
<laughs> ผมเมา เฮ้ยผม
เจอกันนี่นะเจอกันธนาคาร
นะ รับทราบครับหมู ไอ้ที่เราตายกันเมื่อกี้มันเป็นแค่ภาพนิมิตใช่ไหมหมู
ข้างบนไม่มีเลยเลย
อุ๊ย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  ในนี้มีครับในนี้มีเยอะเลย
มีอะไร
ของ
เฮ้ยกูช่วยมีคน
โอ้โหผมว่าถ้ามีผมคงไม่มีโอกาสได้บอกอะ ผมน่าจะเอือกเอือกเอือกก่อนแล้วค่อยบอก ปิดประตูให้เขาด้วย เราจะไปไหนกัน
ไอ้เหี้ยหลังเข้าพี่ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าตรงไหนไม่รู้
ถอยเหรอถอยถอยเติร์กถอยไอ้แจ็คถอย
เฮ้ยตรงผม เฮ้ยเอาตาย
อ้าวได้เฉย
ไอ้
<laughs> เอาสิเอาไงกับผมอ่ะจะเอาไงกับผมล่ะครับน้องๆ
ผ่านหน้าไอ้เธอ
ยิงเฉยเมื่อกี้รอด โหในตัวเขามีตั้ง19,000เอาตัวมาเสี่ยงทำไมไม่เข้าใจ พี่ผมอยากได้เบอร์เกอร์ทาว
มีตัวเดียว เดี๋ยวเอา
ใช่
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ได้ไปดิ
ต้องการคอนเทนต์
เดี๋ยวซื้อให้
ต้องการเบอร์เกอร์ทาว เย้พวกพี่ใจดีจังเลยซื้อขนมให้ผมกินด้วย
อันนี้มันเหมือนไอ้พวกเหมือนไอ้ปกรณ์อะ
หิวหิว
<laughs> ยิงน้ำฟันผมทำตัวเหมือนแบบกรประกรณ์หลายรอบแล้วตอนเริ่ม
โอ้โหโหลดเอา
เดี๋ยว
ผมซื้อ UAV นะ
หาที่ปลาที่ดีกัน
พี่เบสเอา UAV ปะ
เอามา
เฮียชิบหาย
เอาพี่เบส UAV ซื้อให้
เครื่องบินเครื่องบิน
จอดปะ จอดหรือไม่ จอดหรือไม่บอกผมที โอ้โหได้แล้วเบอร์เกอร์ทาว แง้ม มีคนเก็บ recon พี่
ตรงไหน
มองไปทางนั้นทางทิศ300เอ้ย297นาฬิกา
แต่เครื่องบินนั่นแหละเครื่องบินนั่นแหละ มันไปละมันไปละ
มันจอดล่างเหรอ
เก็บเบลตี้ป่ะ
เก็บพี่เก็บ ขึ้นยังไง วะไอ้เหี้ยบ้านเนี้ย
ทำไมต้องเป็นกรูตลอดเลย
โอเค
ขึ้นตึกนี้ก็ได้
ตามมาพี่ตามมาตามมา
เดินก่อนแอบก่อนขึ้นตึกนี้ก่อน
อะไรวะผมไม่เข้าใจวะ3-4 รอบแล้ว
เนี่ยอยู่ในตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็หาเราเดี๋ยวมันก็มาหามายิงเราเองแหละ
ปกติต้องเป็นพี่แทนแล้วทำไมมันต้องคราวนี้เป็นผมวะ ไม่เข้าใจ
ตึกนี้มันหลายชั้น
บอกผมทีว่าพวกพี่วิ่งอยู่
เออ
โอเค ผมได้ยินเสียงเท้าผมลก
ขึ้นยากตึกเนี้ยบอกเลย
เบอร์เกอร์ทาวน์
พอแล้วอยู่ชั้นที่มีหน้าต่างแล้วพอแล้ว
ใครมี
เฮ้ยขึ้นยอดเลยดีกว่ามันมาแล้ว
สองมือกราบลงที่ตรงน้ำใต้
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมดักตรงนี้ฮะ น่าจะเป็นตัวรถบรรทุกเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช
ปากยาโมไม่มีทางทำอะไรผมได้หรอกบอกเลย
่
ถ้าเราขึ้นมาสูงขนาดนี้ ผมโอ้โหมีอีกชั้นเหรอ
จอดแล้วจอดแล้ว
16 มั้ง
จอดแล้วจอดแล้วมันจอดแล้ว
ผมแอบมองเธออยู่นะจ๊ะที่ริมหน้าต่าง
ไปเลยไปรอดักฝั่งมาเลย
เห็นแล้วพี่ผมเห็นแล้ว
ขึ้นแน่
โลแตก
มันขึ้นตรงไหน
อยู่ที่ มันอยู่ชั้นรองมันปีนชั้นมามันนึกว่าผมอยู่ด้านล่าง
มาไปละ
เจ๊ปีนทางเนี้ยปีนทางเนี้ยเจอ มีตรงนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกือบตาย ยิงไม่โดนเลยดีมากู ระวังข้างหลังนะ
เหี้ย
นั่นไงนั่นไงมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
โทษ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 
โอ้โห
อยู่อีกตัวนึงเติร์ดอีกตัวนึง
สวยพี่สวยทำ
เลย
มันขึ้นมายังไงวะ
มันมีสลิงไง
อ๋อผมลืมมอง
เดี๋ยว
เหลืออีกตัวนึง น่าจะเป็นตัวเนี่ยแหละ
โอ้โห โคตรโหดกระโดดซ้ำเป็ด พี่เบอร์เกอร์ทาวแม่งยังโหดอ่ะเฮ้ยผมชอบเบอร์เกอร์
บอลตัวบอล
กลับไป
ทาวอ่ะรักเลยเบอร์เกอร์ทาวรักเลยรักเลย
แล้วหน้ากาก
รักหมด ขอบคุณครับ รักหมดใจพี่เบอร์เกอร์ทาว
บอลวันอยู่ข้างล่าง ได้ตัวบอลวัน
นั่นแหละ
เนี่ย
โอ้มีอีก
ดาวดาวดาว
สวยไป
เฮ้ย reload reload ยิงมัน
เฮ้ยวง
อือหือ วงบีบแล้วไปไหมพี่
ต้องไปอ่ะ สุดได้
ไม่ถึง เครื่องบิน
ถึง เลี้ยวซ้ายปะไม่ถึงเราเครื่องบิน เจอกันไหนอ่ะ เจอกันตรงไหน เจอกันตรงไหนเจอกันตรงไหนเจอกันตรงไหน
นั่นแหละ UAV เปิดนะ
เออ
หายละ
โหยพี่ผมค้นพบปืนที่โหดที่สุดในโลกอะ เบอร์เกอร์ทาว <laughs> คอนเทนต์ เบอร์เกอร์ทาว เอ้ยขึ้นดิ ยังโหดอะผมว่าพวกพี่ต้องซื้อมาใช้กับพวกผมแล้ว เหมือนที่ประกรณ์บอกอะพวกพี่ไม่ยอมซื้อ Warzone เอ้ยเวอร์โควอลเลยไม่ชนะ เดี๋ยวผมไปซื้อโควอลตามมันเดี๋ยว
เออน่าจริง
เออว่ะ
ผมลองไปซื้อโควอลเลยเพื่อชนะ UAV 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 เฮ้ยมีคนปา
กูกดผิดกูกดผิด
พี
มีคน
่ปาใช่ไหม อันนี้คืออะไรมีคนเหรอ
ใช่ที่ซื้อของอ่ะมีคน
แล้วเราจะไปไง
ข้าพเจ้าขอ ไอ้เหี้ยเราจะเลิกเล่นแล้ว DMR เมื่อกี้ไอ้ไทย63เมื่อกี้ไอ้สัตว์
FBI open up เฮลิคอปเตอร์พี่
ปล่อยหอบินผ่านไป
ละ
เดี๋ยวเราขึ้นทางนี้เราจะต้องไปซื้อ UAV
รับทราบ
เฮ้ยฝั่งนี้มีคนเนี่ย
ตกใจ
เติร์ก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 อยู่ไหนเติร์กอยู่ไหนเติร์กอยู่ไหนเติร์กอยู่ไหน
อยู่ชั้นล่างพี่ ลงมาเจอตรงนี้ก็ได้
เติร์ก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 เอาเนี่ย เอาไปซื้อ UAV รถทางซ้ายพี่เวท
มีรถ
เข้าแล้วพี่เข้าเราเลยเข้าเราเลยเข้าเราเลย
เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมา
ไม่ ซื้อของตาม
ไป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 
จะเพิ่ม
ซื้อของ ซื้อของ
ซื้อของ ถ้าซื้อรถเอารอมันโยนก่อนนะ
มันซื้อเพื่อนพี่มันซื้อเพื่อน
เจอมัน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 มีที่ซ้อน พี่อ้อมเข่าไหม
ฝั่งนู้นมีคนเนอะฝั่งที่มาค่ะ
อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งเพิ่งโดดมาอีกตีหนึ่งเพิ่งโดดมา อีกตีหนึ่งเพิ่งโดดมาในบ้าน
ชิดได้ชิดได้ชิดแล้ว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 มันไม่เห็นมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
วิ่งมาแล้วตามมา
ฝั่งตรงข้ามมีพี่ฝั่งตรงข้ามมี
มาขยับรถเรา
ตายตายตายตัว ตายตัวตายตัว
อุ้ยเฮียพี่สไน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 
เฮ้ย
เออ
สไนจากนี่
เจอแล้วนี่ เติร์กตามหน่อยเติร์ก
ดูอยู่
มาเข้ามาอีกพี่สไนพี่เบสไน
ไหนอะ มองไม่เห็นเลย มีโดนพี่มีโดน มีคนเห็นผมมีคนเห็นผม
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไหนจากไหนวะ
พี่อ้อมขวาปะ พี่ขึ้นเขามาได้ปะ
เดี๋ยวที่ว่าทางเดียวทางที่เตอร์บอกอะดีสุดละ ต้องลบกระสุนไม่ทันอ้อมไม่ทันอ้อมไม่ทัน
ผมจะบีบ
วิ่งต้องวิ่งวะ
วิ่งก็วิ่งวิ่งก็วิ่ง
พี่มานี่พี่มานี่มาหาผมนี่ หลังเข้าพี่หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้ามีหลัง
โอ้อยู่บนนี้
เติร์กเอาหน่อยเติร์กพี่ปั๊มก่อน
มันโดดลงไปพี่โลแตก ตรงพี่เลยพี่แตน
ไหนวะ
สวย
ตาย
เยี่ยม
ไป เฮ้ย
โอ้โห
กูขอซื้อ UAV ก่อน
พลาด UAV ได้ไง เปิดเลยนะผมเปิดเลยนะ
เปิดหนึ่งอันก่อนเลยที่ซื้อมาอย่างละเอ็งเปิดเลย
เดี๋ยวผมซื้อกัน
เฮียตานี้ได้คลิปวะตานี้ได้คลิปวะ
โอ้ ต้องเข้าไหนวะเนี่ย
แป๊บนึงรอด้วยจะตายเพราะวงจะตายเพราะวงจะตายเพราะวง
ได้ไหมแค่นี้
ทหารปีนเขาปีนเขาทหารปีนเขาทหารมึงต้องปีนเขาให้เป็นมึงต้องปีนเขาให้เก่งมึงต้องว่องไวต้องว่องไวมึงต้องว่องไวปีนปีนปีนไปพร้อมเบอร์เกอร์ทาวนั่นแหละดีมาก
จะเข้าไหนอะพี่
เบอร์เกอร์
ไม่มีคนเหรอมีคนวะ
มีข้างหน้าเราเลยอะ
นี่อ้อมมาละอ้อมมาอ้อมเขานี่ เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
เอาไปทางนั้นเหรอได้
เข้าสโคไม่ไหววะ
ซ้ายก็มีคนเด้อ
บ้านสี่เหลี่ยมข้างมาส้มมันมีคนแต่เราจะเข้าชิดเลย เฮ้ยสายก็มีว่ะไอ้เหี้ย เล่นนี่ดักสายก่อนแล้วกันไอ้สัส กำแพงบังไว้ก่อนเด้อ
Sniper มีคนยิงด้านขวาผม
พี่ มาหน้าเรามีคน
เล่นในรั้วนี้ก่อนเล่นในรั้วนี้ก่อน เล่นในบ้านนะในบ้านนะ
โมไว้โมไว้
เดี๋ยวมีเข้าทางนี้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราเจอแล้วสามเลย ดาวพี่
ด้านหลังพี่มีนะ
เออเห็นแล้วนี่
ข้างล่างข้างบนเหรอพี่
ชั้นสองหน้าต่างที่มาครับ หลังเก็บยัง
มีเข้าอีกนะเดี๋ยวมีเข้าอีกมีเข้าอีก
ดูหลังไว้คนหนึ่งก็ได้
เฮ้ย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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ mark หน่อยดิพี่
ชั้นสองชั้นสอง
ตึกตึก มีตัวตึกด้วยพี่มีตัวตึก มีตัวตึกมีตัวตึก ไม่ไหวสู้ไม่ได้ มูฟไหม
นี่นี่ ออกออกออก
เกาะหมดว่ะ ไอ้เหี้ยจะพ้นอยู่แล้ว
เอาไงพี่แค่พี่เบส
สลีจ้า
ฮะ
เอาไงต้องวิ่ง
ต้องวิ่ง
ที่หน้าบ้านมีอีกนะ บ้านหน้ามีคนอีกนะ บ้านเนี้ย
เออเออเออโอเค
โอ้ยพ้นปะวะ
ไปก่อนไปก่อน
แล้วมีคนอยู่หน้าบ้านนั้นอะระวังเด้อ โอ้โหวงไอ้เหี้ย
พี่เบสไปเอารถบรรทุก
ตายตาย
ผมว่าเราไปเอารถบรรทุก
โอเคกำลังไป
เติร์ไปเติร์ต้องไปเติร์ต้องไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
สวย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่เข้าบ้านนี้เลยพี่ มีคนรอรับแน่นอนไม่ต้องห่วง เติร์5 คิวอ่ะคิดดูดิ
โหดจัดอ่ะ เราจะได้เอาอยู่ทีแล้วเราจะได้เอาอยู่ทีแล้ว
บอกเลย ถ้าอยากรู้ว่าผมทำอย่างนี้ได้ไงเบอร์เกอร์เท้าเท่านั้นครับ
เข้าประตูนี้เข้าประตูนี้ ไปชั้นสองอ่ะ
ได้ได้ชั้นต่อ
ดูรีวิวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้า
เหลือผมเหลือผมเหลือผมเหลือ
โอเค
ค่อยเปิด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 
sniper
อันนี้อะไรพี่เวทให้63เหรอ
ไม่ไม่ เยี่ยม
เรียนมา
เฮ้ยเฮ้ยมีตังค์เหลือเดี๋ยวกัน เฮ้ย
อ้าว
อ้าวหลุด
เติร์กไปไหนอะ
เฮ้ย
หลุด
โอ้โห
มันขึ้นว่าอะไรเติร์ก
ทำอะไรอ่ะ
แม่งเข้ากับไอเนี่ยมันกลับไปหน้าโหลดเกม
อะไรวะเนี่ย
หลุดเลยไง
โอ้ย ไอ้เหี้ย Warzone ไอ้สัส
หลุดเหรอ
ไม่รู้ว่าหลุดหรือเปล่ามัน connect online server
กูว่ามึงโดน กูว่ามึงโดน report หลุดแล้ว
ใช่เหรอบ้า
report ได้ไง PS4 แล้ว
มีคนพี่
มัน enable all จบและ กลับไปได้ปะวะ เดี๋ยวผมดูก่อนกลับไปทันปะ
ไม่ได้แล้วเติร์กมันหลุดแล้ว
ใช่ มันหลุดไปเลยเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรงั้นเราได้ครึ่งคลิป ถือว่าครึ่งคลิป ครึ่งคลิปพอ
โอ้ย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.